LG เปิดตัวทีวีรุ่นใหม่ครับ เป็นสมาร์ททีวีแบบกระเป๋าหิ้วนะครับ มินิมอลมาก ๆ สามารถพกพาไปที่ไหนมาไหนได้ ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ราคาน่ารักด้วยนะครับ สายแคมปิ้งพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง นี่คือ LG รุ่น StanbyME Go โอ้โห มีคำว่า Go ด้วย Stand by Me อย่างเดียวก็เท่แล้วนะนะยืนข้างๆฉันแล้วไปด้วยกัน นี่จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน <laughs> ทำไมไม่ตั้งชื่อนี้เลยนะ LG StanbyME Go ชื่อยาวๆ เป็นอุปกรณ์ที่แม้กระทั่งคนที่เขียนข่าวนี้นะครับ ยังบอกว่าไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดี มันเป็นทีวีแบบพกพา กระเป๋าหิ้ว ที่ใช้คำว่ากระเป๋าหิ้วเนี่ยคือไม่ใช่ขนาดนะ มันเป็นกระเป๋าหิ้วจริงๆ มันออกแบบมาเป็นกระเป๋าเลย เหมือนกระเป๋าเจมส์บอนด์เลยอะ แล้วเปิดออกมาข้างในนะเป็นทีวีจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว จอใหญ่เลย แล้วสามารถตั้งจอขึ้นมาได้มีขาตั้งอยู่ในตัว ใช้นอกสถานที่ได้ครับ เพราะว่ามีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยทำให้จอทีวีนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ สาม ชั่วโมง แล้วพับเก็บลงไปปุ๊บ ปิดฝาลงไปล็อกกึ๊บปุ๊บถือเป็นกระเป๋า เหมือนกระเป๋าเอกสารใบใหญ่ๆใบหนึ่งได้เลยโอ้โหพกพาสะดวกมากๆนะครับ ราคาเนี่ยเปิดมาทีแรกอ่านมาทีแรกตกใจนิดนึง ราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านวอน <laughs> ราคาเกาหลี คิดเป็นเงินไทย สามหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะ ขนาดใหญ่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี มีระบบรองรับ Dolby Vision มีลำโพง ยี่สิบ วัตต์ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ พกพาไปได้ทุกที่ ตัวจอหมุนเป็นแนวตั้งก็ได้ หมุนเป็นแนวตั้ง เก้าสิบ องศา หมุนจอซ้ายขวาบิดไปทางนู้นทางนี้ได้อีก เก้าสิบ องศา เพิ่มความสูงขึ้นไป มีขาตั้งยกขึ้นมา สูงขึ้นมาได้อีก สิบแปด เซน โอ้โห จะเป็นโหมดตั้งโต๊ะนะครับ หรือว่าเป็นโหมดแบบแนวนอนก็ทำงานได้ จอนี้เป็นจอที่มีระบบปฏิบัติการด้วยก็คือ โอ เอส ของ LG เองนั่นก็คือ Web โอ เอส มันก็เหมือนกับ ที วี LG ทั่วไปที่เราซื้ออยู่ที่บ้านแหละครับ Web โอ เอส ของ LG ตัวนี้มี Support AirPlay ด้วย ใครใช้มือ iPhone อยู่ คุณก็สามารถ AirPlay ภาพขึ้นไปบน LG เครื่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Android ก็ใช้ Screen Mirroring ได้นะครับ จอนี้เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งเลย ผมว่ามันพกพาสะดวกเก็บง่าย พับง่าย พับลงไปก็ได้ แล้วมันมีแอปพลิเคชันที่แบบว่าเรื่องของการสันทนาการ อย่างเช่นคุณอาจจะเปิดฝากระเป๋าขึ้นมา แล้วพับจอมันนอนลงไปบนพื้น ให้มันแฟลตเป็น table แบบนี้ เสร็จแล้วก็เปิดแอปพวกเกมอย่างเกมหมากรุก เกมหมากฮอตอ่าคุณก็เล่นเกมได้ ดูทีวีรับชมความบันเทิง ออกสายแคมปิ้งตั้งอยู่ริมน้ำนะ หรือเอาไปจุ่มในน้ำ เอ้ย เอาไปแบบตั้งโต๊ะที่แบบขาจุ่มลงไปในน้ำแล้วตั้งบนโต๊ะ นั่งดูทีวีในน้ำก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งโอ้โห รับรองเต็นท์ข้างๆคุณ เหลียวหลังอย่างแน่นอน เฮ้ย มันเปิดทีวีในน้ำได้เลย เดือดร้อนเต็นท์ข้างๆครับ กลับมามันต้องไปซื้อแบบเรา <laughs> บ้านเราเนี่ยสายแคมปิ้งเขากดดันกันด้วย option แบบนี้แหละใครมีอะไรดีๆนะฮะอุ้ยเต็นท์มันทำไมไปอยู่บนหลังคารถได้เต็นท์มันไม่ต้องกางเลยมันกดปุ๊บมันกางมันมันนอนได้เลยอ่ามันก็เสียเงินกันไปนะครับสายแคมปิ้งนี้เขาสู้ทุกทางอยู่แล้วตะเกียงเนี่ยผมเคยเห็นนะเพื่อนผมเล่นแคมปิ้งเนี่ย ตะเกียงไอ้ไส้แบบเฉพาะไส้เนี่ยแปดพัน ตะเกียงอีกสามหมื่นสี่หมื่นจุดปุ๊บสว่างเหมือนตะเกียงเจ้าพายุเลย แบบเดียวกันเลยผมก็งงเลย แล้วมันแพงตรงไหนวะ <laughs> นะตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะมันน่าจะเข้าเมืองไทยนะผมว่านะราคา สามหมื่น กว่าๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวถ้า LG เข้ามาในประเทศไทยถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเรามาลองรีวิวให้ดูนะครับถ้าถ้ามีโอกาสนะครับแต่ถ้าไม่มีคุณไปเจอที่ไหนคุณก็สายแคมปิ้งอยู่แล้วคุณชอบคุณจัดได้เลย สามหมื่น กว่าบาทได้จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วทัชสกรีนได้ด้วย
ล้ำหน้าโชว์